สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผม มีของเข้ามานิดหน่อยนะครับ PK.Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า เดี๋ยวพามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้เอาราคาเบาๆไปก่อนนะครับ มีของ เอ วัน นะครับ ตัวนี้มีสไลด์ มีเอฟเฟกต์ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม นะครับผม แล้วก็ นี่นะครับ บันทึกเสียงได้นะครับผมอ่าสภาพกล่องครบนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ รูเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ รุ่นใหม่นะครับ ท่านดูตรงนี้นะครับผม อ่า เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ รุ่นใหม่นะครับ นี่ฟังก์ชันเลือกได้เยอะนะครับ ท่านดูนะครับผมตัวนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์นี่ไม่ได้หมุนเหมือนทั่วไปนะครับ เอฟเฟกต์นี้จะเป็น auto นะครับ อ่าเขาเรียกว่าใช้กด กดนะครับ เอฟเฟกต์และมีบลูทูธเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ได้หมดนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด หก ช่องนะครับ ก็คือ สี่ โมโน สอง สเตอริโอ นะครับผม ใช้งานสบายๆเลยนะครับ ต่อไปพามาดูตัวนี้นะครับ เอฟเฟกต์ของ Behringer ขายอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับผม สภาพสวยนะครับ อ่า สภาพสวยงามมากนะครับ เอฟเฟกต์ Behringer อยู่ สองพันห้าร้อย นะครับผม อ่า ดูหูนะครับ สภาพสวยนะครับผม อ่า เอฟเฟกต์ Behringer ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้มีไฟขึ้น แอล อาร์ หรือซ้ายขวานะครับผม นี่นะสภาพสวยงามใช้ปกติทุกอย่างนะครับ อ่า มาดูต่อไป Power อี วี นะครับ ตัวนี้ สิบห้า ข้างละสองนะครับผม สบาย สิบแปด ข้างละหนึ่งนะครับผม แต่ Power ราคานี้นะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับผม สามพันเก้าร้อย ผมแนะนำขับกลางแหลมนะครับผม จะดีนะครับ ตัวนี้สภาพสวยเหมือนกันนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่าง อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับผม เดี๋ยวพามาดูมิกตัวนี้ อ่า บางคนบอกราคาสูงไป เดี๋ยวผมปรับราคาให้นะครับ ถ้าไหนดูติดตามจากช่อง YouTube นะครับ ปกติผมขายอยู่ สี่พันเก้าร้อย วันเนี้ย ผมลดให้อยู่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับผม สี่พันเจ็ดร้อย พร้อมส่งนะครับ สภาพสวยใช้งานปกติทุกอย่าง ซาวเบสนะครับ เอฟเฟกต์ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ได้หมดเลยนะครับผม บลูทูธ ตัวนี้ฟังก์ชันเขาครบนะครับ เนื่องจากว่าเขามีอยู่สองกรุ๊ป ที่สำคัญ โดยมิกทั่วไปนะครับ เวลาเล่น ยู เอส บี Bluetooth นะครับ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม หรือ Bluetooth เนี่ยมันจะปรับเบสกลางแหลมไม่ได้แต่ตัวเนี้ย ปรับเบสกลางแหลมได้นะครับผม นี่ มีสไลด์แยกต่างหากครับสไลด์เบสกลางแหลมไม่รวมกับใครนะครับนี่มี mute มีอะไรเหมือน ช่องอื่นเลยนะครับแล้วก็มีปรับเบสกลางแหลมได้ตรงนี้นะครับเนี่ย อ่ามี gain นะครับเนี่ยมี gain ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มี low mid high นะครับเนี่ย นี่คือฟังก์ชันพิเศษของเขาแล้วก็สามารถสไลด์กรุ๊ปขึ้นสี่อันไฟขึ้นสี่ช่องได้เลยสบายๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้ขายอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย พร้อมส่งนะครับผม ท่านไหนสามอ่าสนใจสามารถติดต่อได้เลยครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ แอด ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้มาเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ หรือ Facebook กิติพงษ์ถาน้อยนะครับผม หรือเม้นให้ ไอ ดี เบอร์ไลน์ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวพามาดูตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นคอร์สสามทางนะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับ อ่าสภาพสวยมากเลยเป็น ซี อี นะครับ ซี อี ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ พร้อมส่งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดู เอ็น ที เอส นะครับ เอ็น ที เอส มีอยู่สองตัว สภาพสวยทุกตัวนะครับแต่ว่า อ่าสีนะครับกับหลอดไฟไม่รู้ว่าไอ้กล้องโทรศัพท์อ่ะมันปรับกับหลอดไฟอะครับมันเลยดูไม่ ไม่ค่อยชัดนะครับไม่รู้เป็นไร อ่ะมาดูนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆจะได้เห็นนะครับ สภาพสวยนะครับ เอ็น ที เอส หนึ่งสองสามหนึ่ง เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ขายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย พร้อมส่งนะครับ มือหนึ่งอยู่ สี่พันหนึ่ง นะครับตัวนี้ ส่วน เอ็น ที เอส สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม พร้อมส่ง ต่อไป Modify อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย พร้อมส่งนะครับตัวนี้เป็น สองหนึ่งสาม X เอ่อ สองหนึ่งสามเฉยๆนะครับ Modify สไลด์สั้นสองชั้นนะครับอ่าต่อไปมาดู Actor ตัวท็อปตัวนี้นะครับ ตัวท็อปตัวนี้ก็คือ สองพันแปดร้อย พร้อมส่งนะครับ สภาพสวยนะครับรุ่นใหญ่นะครับ ตัวนี้ที่ที่ถูกกว่าหนึ่งร้อยก็คือ volume ตัวนี้เปลี่ยนมานะครับผมสังเกตดูแล้วมันไม่มีฟันปลานะครับตัวนี้มันมีฟันปลานะครับเนี่ย อ่ามันมีฟันตาฟันเลื่อยนะครับนะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเน้นนิ่มๆไม่มีนะครับอาจจะเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยน นะครับ แต่ใช้งานปกติทุกตัวนะครับผม ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะครับ ส่วนมิกตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ พร้อมส่งนะครับผมเป็นสีดำนะครับเหลือตัวเดียวนะครับผม อ่าตัวนี้ปิดการขายไปแล้วทั้งคู่นะครับ ต่อไปตัวนี้ เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อป สองสาม สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับผมเป็นตัวท็อป สามพันห้าร้อย นะครับผมพร้อมส่ง เป็นตัวท็อปปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ ปลั๊กไฟจะเป็น กันแรงดันเอ้ยกันกระแสเกินนะครับหรือไฟเกินเนี่ยได้นะครับ แต่ไม่ใช่ดึงไฟนะครับดูนะครับว่ามีอะไรบ้างด้านในเนี่ย พี ซี บี ควบคุมแล้วก็มี อ่าเนี่ยเขาบอกอะไรมีดีเลย์นะครับ อ่า หม้อแปลงแบบเทอรอยนะครับผม ไม่ใช่แบบเดิมนะอันเนี้ย ทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับใช้ตัวนี้ เทียบกันนะครับนี่ ส่วน อี คิว ดี บี เอ็กซ์ นะฮะอยู่ที่ตัวนี้มือหนึ่งนะครับสองสามหนึ่งก็คืออยู่ที่สองพันสองร้อยพร้อมส่ง คอสสองทางอยู่ที่สองอ่าพันหกพร้อมส่งคอสสามทางอยู่ที่ พันแปดพร้อมส่งนะครับ นะครับสามทาง ตัวนี้ วาย ซี เอช นะครับจัดโปรนะครับ วาย ซี เอช อยู่ที่อ่าสองสามหนึ่ง อยู่ที่พันเก้าพร้อมส่ง ส่วนคอร์สของ วาย ซี เอช อยู่ที่พันเจ็ดร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับตัวนี้ ถ้าไหนสนใจสามารถแอดไลน์มาดูรูปนะครับพอดีไม่ได้แกะไว้นะครับผมอยู่ในกล่อง แกะถ่ายรูปแต่ว่าวิดีโอไม่ได้แกะไว้เนื่องจากพื้นที่มีจำกัดนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับแอด ไอ ดี ไลน์มาเลยทักมาเลยนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ อยู่นวนครปทุมธานีนะครับบตทซอยหก ท่านไหนสนใจนะครับขอพิกัดแล้วมาดูของได้เลยนะครับผ่านไปผ่านมาจากกทมทุกคนที่มากทมจะผ่านอยู่แล้วนะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวจะทยอยเริ่มลงเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวทยอยเริ่มลงเรื่อยๆนะครับ คู่นี้ปิดไปแล้วนะครับผม power สองแท่นนี้ปิดไปละนะครับ อ่าเหลือตามนี้นะครับผม ตอนนี้สภาพสวยเลยนะครับฟังก์ชันครบนะครับตัวนี้ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ พร้อมส่งนะครับ อะแดปเตอร์ไม่ต้องกลัวพังนะครับใช้ของมือถือได้เลยเนื่องจากใช้ไฟห้าโวลต์นะครับ สามารถใช้ของมือถือได้เลยนะครับเล่นรถยนต์ได้นะครับเป็นไฟห้าโวลต์ เอาไปเปิดรถยนต์ได้นะครับอะแดปเตอร์พังไม่ต้องกลัวนะครับใช้เดียวใช้มือถือรุ่นเดียวกับ ของซัมซุงนะครับเสียบได้เลยเนี่ยนะครับ อ่าห้าโวลต์ใช้แบบเดียวกับของซัมซุงนะครับ เสียบได้เลยนะครับซัมซุงรุ่นเก่านะครับถ้ารุ่นใหม่มันจะกลับหัวกลับหางได้แต่อันนี้มันกลับไม่ได้ต้องรูอ่า ด้านบนก็คือด้านบนอย่างเดียวนะครับมันจะกลับบนไปล่างไม่ได้นะครับ พยายามหาสิ่งที่หาใช้งานง่ายได้นะครับนี่เป็นสไลด์นะครับนะมีสไลด์สวยงามนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ฟังก์ชันครบนะ โอเคนะครับผมท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้เลยครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับผม